แฟชั่น EVO ใหม่ Black Ball ฟื้นคืนชีพโครงกระดูกมรณะเป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนลดกระหน่ำ Lucky Royale เป็นการลดที่คุ้มสุดๆนะครับผมใครที่พลาดกิจกรรมวันนี้นะครับบอกเลยว่าเสียดายมากเลยนะฮะกิจกรรมดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมยังมีให้ทุกคนทำจนถึงวันที่ 24 พฤษภาคมเลยนะฮะมีตั้งแต่แจกตั๋ว Lucky Royale Diamond Royale ตั๋วสุ่ม EVO 5 ใบและท่าเต้นเจ๋งๆอีกนะครับผมพร้อมกับกิจกรรมแจกกระเป๋าแจกโปรไฟล์แจกรูปปกนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ควรจะเล่นกันเยอะๆนะฮะ วันนี้เสนอตอนโปรโง่ๆกับตี้ IQ 800 เริ่มเกมมาก็เช่นเคยนะครับผมเมื่อเราเจอตี้ตึงทุกคนก็จะปัดเกมนั่นเองนะครับก็จะขึ้นเสียชีวิตเสียชีวิตเสียชีวิตกันนั่นเองนะฮะและเราจะโดดไปที่เกาะแก้วเหมือนเดิมนะฮะสังเกตดูนะครับว่ารอบนี้คนจะโดดไปเยอะแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่38คนนะครับ โอ้โหมีมากับเราตี้หนึ่งเลยนะ แต่ว่าทุกคนก็ยังสื่อสารกันไม่โอเคนะครับผมไม่รู้ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะวิ่งขึ้นเขาโหนไปเลยดีโอ้โหยังปัดอยู่นะครับ ไป ได้ปืนมาละก็เปิดไปเลย <laughs> เปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีปืนนะฮะ เราควรจะไปเลยดีกว่านะผมว่า ทันใดนั้นเองความหายนะก็บังเกิดขึ้น หัวแตกหนึ่งคนไม่เท่าไหร่ หัวแตกสองคนอยู่ทำไม หัวแตกหนึ่งคน หัวแตกสองคน และเราก็ได้แยกทางกันตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจริงๆคือถ้ายังอยู่รวมกันก็หัวแตกเป็นคนที่4คนที่3ด้วยนะครับผมเราเลยต้องแยกทางกันนะฮะ
มันโปรนะเค้ก
เพื่ออย่างน้อยให้โปรมันตามแค่คนใดคนหนึ่งก็พอนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าโปรจะตามใคร และความสวยก็บังเกิดมันตามผมครับทุกคน
ยอดอะไร ที่โปรอ่ะมันโปรมองเห็นด้วยแหละเห็นไหมมันตามเนี่ย
ฮะไม่ได้กินผมหรอกตามมาขนาดเนี้ยคิดว่าผมจะยืนอยู่นิ่งให้ยิงหัวปะล่ะ <laughs> และแผนการหนีโปข้ามเกาะก็เริ่มขึ้น มาผมบอกเลยผมได้ซองควงละหนีโปมาขนาดเนี้ยถ้ายังตามมานะโคตรนับถือเลย และความซวยรอบสองก็เริ่มขึ้น โอ้โห มึงยังตามมาอีกเลย <laughs> ใครที่คิดว่าตี้ผมคือตี้ IQ 800 ผมบอกเลยนะ ไม่ใช่ครับ เพราะนี่ มันแค่เริ่มต้น
ตี้มันไหวเค้กตี้มันบอก ตี้มันเนี่ยอีตัวเนี้ยจำได้อีตัวเสื้อนั้นนะที่มันมาซ้ำอะ
โอ้โห เต้นเย้ยกูด้วยยังชอบ อ๋อ ให้อยากถ่ายรูปกับผมก็มายิงผมแบบนี้เลยเหรอ โอเคครับ โอเคครับ ผมให้ถ่ายรูปด้วยครับ นั่นโอ้โหซ้ำไม่โดนด้วยนะ ซ้ำหยาม ซ้ำหยามเรียบร้อย
เนี่ยอีตัวนี้เลย
แตกคนที่3 นี่เดอะแบกของเรานะฮะ <laughs> ทำไมมันตามผมวะ ทั้งที่พี่เขาก็อยู่ใกล้กับผมนะ ผมว่า มันต้องรู้จักผมแน่เลย เอาตกดูดิมันฆ่าผมแล้วมันก็ไปถ่ายรูปผมด้วย โอ้ไม่ใช่แล้วแบบนี้
แล้วมันยิงเข้าหัว
โอ้โห แบกต่อไปครับพี่ชาย และตอนนี้พวกผมก็หาทุกๆวิถีทางที่จะหลบโปรพวกนั้นให้ได้นะครับ แต่เราก็คิดว่าอยู่สูงขนาดเนี้ยมันคงมาไม่ได้หรอก แต่มันไม่ใช่ ดนตรีหนึ่งมา ดนตรีสองมา <laughs> ขึ้นมาขนาดเนี้ยยังวาร์ปตามมาอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันวะไอ้เชี่ยนี่ตี้โป
อีกคนล้มแล้วเต้นใส่ ไอ้นี่ล้มแล้วซ้ำศพ ไหนลองดูไอ้ตัวนั้นสิ เอาล้มสองครับตรงนี้ เรียบร้อยปะล่ะ โอ้โห ยิงโปล้มลูกพี่นี่ใจพี่มันได้จริงๆฮะ โอ้โห เต้นใส่มันหน่อยดิ เอ้ยย่อซ้ำ เออฟันมัน ไอ้000นี่แหละ มันห้าว อ้าว เหลือไอ้นี่ โอ้โห เล่นโปแล้วไปก๊อปชื่อเข้ามาอีก เอาดิ เพื่อนนายตายแล้วสองคนเนี่ย เอาไง <laughs> ยังชอบเลย มาดูกันนะ ว่ามันจะได้ที่หนึ่งไหม เอาลุกแล้วลุกแล้ว เหมือนจะเจอคนนะ ปั๊บปั๊บ โอ้โห หัว2เม็ดเรียบร้อยฮะ โอ้โห สุดยอด โอ้ย T2N ค่าอีกแล้ว ไม่รู้ตีจริงหรือเปล่า ไม่รู้แคนจริงหรือเปล่า แต่ว่าเขา ฆ่าโปรได้นะเว้ย อันนี้ก็โปรนั่งแคมป์นะครับผมมาดูกันนะ ขนาดเล่นโปรมันยังนั่งแคมป์อ่ะทุกคนคิดดู เดี๋ยวผมกลัวทุกคนเบื่อนะ ผมก็เลยกอให้นะครับผม ตอนนี้วงก็เล็กค่อนข้างที่จะบีบแล้วนะครับ ไอโปรมันก็เลยต้องเข้าวงนะ โอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลยนะฮะ จังหวะนี้มีประเด็นแล้ว ดูมันนะ ดูยิงคน โอ้โห เรียบร้อย ขนาดบินอยู่อ่ะก็ล่วงอ่ะ โอ้โห มันแม่นเกิน ดูยิงอะไรลูกพี่ โอ้ยิงเข้าตัวได้ไงเนี่ย โอ้โห เล่นโปรจบละ ดูมัน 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 โอ้โห สโคปมั่วเลยเว้ย อย่างชอบเอาจะแตกจะแตกโอ้โหเกือบโปเกือบหัวแตกเองนะฮะ ยังดีอยู่ที่โปช่วยไว้ <laughs> โปโง่ๆนะอย่าไปเล่นนะครับผมแนะนำเลยนะฮะแนะนำทุกคนนะอย่าไปโกงอะไรยังไงเลยนะครับคือหลายๆคนอ่ะเขาก็ฝึกมาด้วยฝีมือของตัวเองกว่าเขาจะเก่งได้แบบนั้นถ้าตัวเองอยากเก่งนะครับก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับผมก็ต้องฝึกเหมือนกันนะฮะหลายๆคนเนี่ยคือเขาเล่นเป็นเกือบปีก็มีนะฮะแต่ว่าตัวเองเพิ่งมาเล่นแล้วแบบอยากเก่งทางลัดแบบนี้ไม่ใช่นะฮะมันจะทำให้เกมไม่สนุกนะครับผมก็ผม report ไปแล้วนะไอคลิปเมื่อวานเนี่ยผมลืม report นะครับผมไม่ใช่อะไร คือผมเจอ ทุกวันเนี้ยที่จริงเอาหัวแล้วเรียบร้อยหัวแตกคือผมที่จริงนี่ผมว่าผมน่าจะไป Grandmaster แล้วถ้าไม่เจอโปรโอ้ยโอ้โหหัว3 เม็ดลูกพี่ไม่ล้มอ่ะเอาดิโอ้โหอ้าวล็อกมั่วล็อกมั่วโอ้โห <laughs> ดีนะมันออกันตรงนั้นนะฮะมันออกันเยอะเอ้ยเมื่อกี้เครื่องร่อนปะเครื่องร่อนนะเมื่อกี้ เอ้ยหรือว่า ใช่หรือเปล่าวะอยู่ดีๆเครื่องร่อนก็หายไป เอาเป็นไงล่ะเขาไม่กลัวโปรอ่ะเอาเป็นไงล่ะเอ้ยเรียบร้อยโดนระเบิด เอาล้มผมว่าล้มว่ะเรียบร้อยโอ้โห โอ้ โคตรโง่โอ้โหโปรอะไรเนี่ย นี่ เห็นไหมไอคนที่เล่นเครื่องร่อนเมื่อกี้นะเห็นปะคุณผู้ชมมองทันไหมมองไม่ทันกลับไปดูอีกทีนะไอโปรมันล็อกมั่วๆอยู่เมื่อกี้ โอ้โหอย่างเอาอะ นี่นะฮะ คืออันเนี้ยไม่ใช่อะไรนะครับมันเขากันโปรนะครับผมแต่ถามว่า มันก็คือบั๊กนั่นแหละครับมันก็ไม่ดีนั่นแหละครับผมนะแต่คือมันก็ไม่ได้แย่กว่าโปรนะครับผมคือทำแบบเนี้ย มันกันโดนโปรยิงแตกได้นะฮะเราก็โหนไปก็กันแต้มลบนะคือเราก็เห็นใจคนที่เขาดันแต้มด้วยเห็นไหมผมลบอะลบ29โอ้โหโคตรเจ็บเลยนะฮะขนาดเหลือแค่20กว่าคนเองนะครับผม ในที่6ก็ยังดีนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมอันนี้เมื่อกี้มันก็เป็นวิธีการโปรใหม่นะ กันผมไม่สนับสนุนนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมสนุกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ แล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับโปรอีกนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
In a life that got it oh so dark, oh so dark, a life that falls apart, falls apart. My heart been torn apart. I've been torn apart. I'm a fucking loner and I stayed away for life. I probably never change, even though I like to. Even though I like to, I probably never change for nothing, my dear.
All my insecurities holding me near. Probably never change nothing, my dear. All my insecurities holding me near. But I've been working oh so hard to find some meaning in this life. To find some meaning in this life. In a life that got it oh so dark, oh so dark. A life that falls apart, falls apart. My heart been torn apart, torn apart. I've been bleeding on the inside, I'm torn apart. So can I get a chance to go back to the start? Is I get rewind? Get a chance to rewind. All answers. I mean, I don't wanna die, I just wanna feel alive. Maybe I get a chance to feel alive. But people say you only get one chance, so I gotta work hard.